สวัสดีค่ะ โค้ชมอลลี่นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการเปลี่ยนโหมดพลังงานค่ะหลายคนนะคะ ตอนนี้ เจอปัญหาแล้วก็ อยู่ในพลังงานที่ ไม่ดีค่ะ เป็นที่ทราบกัน นะคะ ทีนี้ อ้าว เราจะเปลี่ยนโหมดได้ยังไงล่ะ เนาะ ปัญหามันรุมเร้า มากเหลือเกินมากจนเราเนี่ย เบื่อไม่อยากทำอะไร นะคะ เรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเราจะอยู่ไปทำไม อยู่ไปแล้วเหมือนมองไม่เห็นอนาคตเลย นะคะ แต่อันนึงเนี่ย ให้เราคิดว่า 1 เกิดมาเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ เกิดเป็นคนนะคะ และ 2 ตอนนี้เรามีอะไรอยู่ ตัวเราเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง ฉันไม่มีอะไรเลย บ้านก็เช่าอยู่เนี่ย ค่าเช่าก็ ไม่รู้จะชนเดือนหรือเปล่า หลายเรื่อง คุณยังมี เสื้อผ้าไหม พอจะซื้อ มาม่า กินไหม พอจะใส่แมสแล้วก็ ไปที่วัดใกล้ๆได้ไหม ค่ะ วัดหลายวัดนะคะ ยังมีอาหาร เพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับ ท่านที่ ขาดแคลนนะคะ แล้วก็ มี หลายกลุ่มหลายคนและแม้แต่กระทั่งวัดเองนะคะ ก็ ทำอาหารนะคะ บ้างหรือว่าส่งอาหารแห้งอาหารสดนะคะ ให้กับคนที่ ต้องการ ให้ เราเนี่ยคิดเสมอเลยค่ะว่า ฉันต้องรอด เดี๋ยวมันจะผ่านไป ฉันต้องรอด เดี๋ยวมันจะผ่านไป คือเนี่ย ตอนเนี้ยอยากให้ทำเลยนะคะ จัด เฟอร์นิเจอร์ในห้องใหม่ค่ะ ตู้โต๊ะเตียงกลับหัวกลับหางมันใหม่นะคะ เอามาซักทำความสะอาดให้กลิ่นมันหอมฟุ้งเลยค่ะ หาอะไรหอมๆเข้าไปใส่ พลังงานที่ดีจะทำให้คุณสดชื่นค่ะ แล้วก็ คุณก็จะมีแรง สู้ต่อนะคะ ตื่นเช้ามาก็ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณ จักรวาล ขอบคุณที่ ยังมีลมหายใจ การที่คุณมีลมหายใจเนี่ย ลมหายใจ เนี้ยค่ะ สามารถสร้างคุณค่าคุณอนันต์ให้กับตัวคุณเอง คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เข้าพุทออกโธ นะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการภาวนา ได้บุญมากเลยนะคะ คุณทำแล้วคุณอยู่นิ่งๆ ปล่อยวางทุกอย่าง คุณไม่ต้องกลัวอะไรหรอกค่ะ คนเราอะ อย่างมากก็แค่ตาย ถูกไหม แต่ถ้าจะตายเนี่ย ก่อนตายอะ ให้เราทำอะไรดีๆ เพื่อตัวเราเอง เพื่อสังคมรอบข้าง ก่อนดีกว่าไหมนะคะ จะได้ไม่เรียกว่าเสียชาติเกิด อันนี้พูดแรงนิดนึงนะคะ ปรับเปลี่ยนพลังงานในบ้านค่ะ แล้วก็ ปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้แล้วเห็นเขาเจริญงอก ที่ วันละนิดวันละหน่อยเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ นะคะ ให้คุณลองค่ะ เนี่ย 2-3 วิธีนะคะ ถ้ายังไม่ได้ผลอีก โทรมาเลยค่ะ สถาบัน Leading Riches Academy มีคำตอบให้คุณแน่นอนค่ะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ แข็งแรงแข็งแรง สวัสดี